ไซนัสอักเสบเนี่ยมันคือการอักเสบของจมูกแล้วก็โพรงอากาศข้างจมูก ซึ่งโพรงอากาศเนี้ยเราเรียกว่าไซนัสมันมีรูเปิดต่อกับในจมูก เพราะฉะนั้นเวลาอักเสบมันจะอักเสบไปด้วยกัน เกิดได้หลายสาเหตุค่ะ อาจจะเป็นการติดเชื้อพวกแบคทีเรียไวรัสเชื้อราได้หมด หรือการที่มีแบคทีเรียสะสมอยู่ในไซนัสเป็น biofilm ก็ทำให้เกิดไซนัสอักเสบเรื้อรังได้ด้วย โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการคัดจมูกน้ำมูก แต่บางคนก็จะเป็นน้ำมูกลงด้านหลัง คือลงไปที่คอมากกว่า ก็จะอาการมีการเหนียวๆที่ในคอ มีเสมหะลงคอขุ่นๆได้เขียวๆได้ บางคนมีอาการปวดบริเวณกระบอกตา บริเวณใบหน้า บางคนเนี่ยมีตุ๊บๆที่กระบอกตาสับสนกับโรคไมเกรนได้ บางคนปวดร้าวไปบริเวณข้างแก้มทำให้คิดว่าตัวเองมีฟันผุ บางคนมีอาการได้กลิ่นผิดปกติ ได้กลิ่นลดลง หรือว่ามีเหม็นๆในจมูกได้ โดยเฉพาะเด็กเนี่ยมักจะมาด้วยไอเรื้อรัง ในกรณีโรคไซนัสอักเสบเฉียบพลันเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตามหลังจากเป็นหวัด คือเป็นหวัดแล้วก็มีอาการบวมมีอาการอักเสบ แล้วก็สามารถติดเชื้อเข้าไปในไซนัสได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นนานเกิน 3 เดือนก็จะเรียกว่าไซนัสอักเสบเรื้อรัง อาการมันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าส่วนมากถ้าอาการเฉียบพลันเนี่ยคนไข้เนี่ยก็จะมีระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็บางครั้งมีไข้ด้วยนะคะ แล้วก็ในบางครั้งเนี่ยก็จะอาการคัดจมูกน้ำมูกจะเด่นกว่า แต่ในกรณีเรื้อรังเนี่ยคนไข้เขาจะคัดจมูกมานาน บางคนเนี่ยก็จะไม่ได้สนใจตรงอาการนี้เท่าไหร่ เขาอ้าปากหายใจจนชิน จะไปสนใจอาการเสมหะในคอเหนียวในคอ หรือการปวดศีรษะปวดใบหน้ามากกว่า แล้วก็โดยเฉพาะอาการกลิ่นที่ผิดปกติด้วยค่ะ ไซนัสอักเสบเนี่ยสามารถทำให้เกิดส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตได้อย่างมีนัยสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าทำให้การนอนหลับไม่ดี หายใจไม่สะดวก ทำให้มีการเหนื่อยอ่อนเพลีย เวลาที่ตื่นมาเนี่ยไม่สามารถโฟกัสกับการทำงานได้ ก็ส่งผลกระทบต่อการทำงาน แล้วก็ทำให้เกิดโรคซึมเศร้าได้ด้วยค่ะ เรื่องการนอนหลับเนี่ยสามารถส่งผลต่อโรคหยุดหายใจขณะหลับได้ด้วย ผู้ป่วยที่มีทางเดินหายใจที่อุดตันแคบเนี่ยก็สามารถมีอาการนอนกรนทำให้หยุดหายใจออกซิเจน drop แล้วก็ทำให้ตื่นบ่อยๆกลางคืน ในกรณีนี้เนี่ยสามารถส่งผลในระยะยาวทำให้เกิดโรคหัวใจ แล้วก็โรคเส้นเลือดสมองนะคะ สามารถลุกลามเข้าตาทำให้ตาบอดได้ และก็ลุกลามขึ้นสมองเป็นฝีหนองในสมองได้ค่ะ โดยทั่วๆไปเนี่ยไซนัสอักเสบจะไม่กลายเป็นมะเร็ง แต่มีหลายรายที่คิดว่าตัวเองเป็นไซนัสอักเสบ แต่จริงๆแล้วเป็นเนื้องอกหรือเป็นมะเร็งในโพรงจมูกและไซนัส เพราะว่าหลายคนเนี่ยมีการคัดจมูกน้ำมูก ปวดจมูกปวดหน้านะคะ แล้วก็รับประทานยาฆ่าเชื้อหรือว่าแก้อักเสบก็ดีขึ้น แต่ว่าไม่ได้มาตรวจไม่ได้เคยมาส่องกล้อง แต่ปรากฏว่ามาตอนหลังๆเป็นมากขึ้นคัดจมูกมากขึ้น ปรากฏว่ามาส่องกล้องแล้วก็เจอก้อนเนื้อในโพรงจมูกและไซนัส ก็เข้าใจว่าไซนัสอักเสบเนี่ยมันกลายเป็นเนื้องอกกลายเป็นมะเร็ง ซึ่งความจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีก้อนอยู่แล้ว แต่บางครั้งไปอุดในรูเปิดไซนัสทำให้มีอักเสบซ้ำๆได้ค่ะ ปกติแล้วไซนัสอักเสบเนี่ยรักษาได้หลายวิธีนะคะ ขึ้นอยู่กับเป็นไซนัสอักเสบแบบไหน เราต้องแยกก่อนถ้าเป็นไซนัสอักเสบเฉียบพลัน ซึ่งโดยทั่วๆไปเกิดจากการติดเชื้อเนี่ยก็จะรักษาด้วยยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ยาอะไรก็ตามที่ช่วยทำให้ไซนัสระบายออกมา โดยมากหายขาดค่ะ แต่ในกรณีไซนัสอักเสบเรื้อรัง ก็จะมีการรักษาด้วยการพ่นยา ล้างจมูก รับประทานยา อาจจะมียาฆ่าเชื้อหรือบางรายที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อก็จะไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อนะคะ ต้องแยกก่อน บางคนเนี่ยเป็นไซนัสอักเสบจากฟันผุจะต้องรักษาฟันด้วยนะคะ บางคนเป็นไซนัสอักเสบแบบมีริดสีดวงจมูกก็ควรจะรักษาด้วยการผ่าตัด การผ่าตัดก็จะเป็นผ่าตัดไม่เหมือนอันอื่น ก็คือจะต้องเปิดไซนัสให้กว้างทุกอันเพื่อหลังผ่าตัดเนี่ยจะได้ล้างยาเข้าไปถึงในไซนัสได้ดีขึ้น เพราะว่ามันจะต้องใช้การ control ใน long term ค่ะ กล้องเอ็นโดสโคปเนี่ยจริงๆใช้ทั้งช่วยวินิจฉัย แล้วก็รักษาไซนัสเลยนะคะ เวลาผ่าตัดเนี่ยในปัจจุบัน 90% เป็นส่องกล้องเอ็นโดสโคปจะไม่มีแผลที่บริเวณใบหน้า มันดีกว่าในอดีต เพราะว่าในอดีตเนี่ยเวลามีแผลเนี่ยมันจะอยู่บนหน้า ซึ่งมันก็เป็น pain point เนาะไม่มีใครอยากมีแผลบนหน้าแน่ เวลาที่คนไข้มาตรวจที่ห้องผู้ป่วยนอกเนี่ยก็จะมีการตรวจด้วยกล้องเอ็นโดสโคปก่อน ถ้าคนไหนที่ควรผ่าเนี่ยก็จะต้องมีการเตรียมนะคะด้วย CT สแกน ปกติเวลาผ่าตัดเนี่ยก็จะต้องดมยาสลบเพื่อให้คนไข้นิ่ง แล้วก็ไม่เจ็บเวลาผ่า แล้วก็เวลาผ่าตัดจะเป็นการใช้กล้องส่องเข้าไป แล้วก็จะมีอุปกรณ์เล็กๆค่ะที่ดีไซน์มาเพื่อเหมาะกับการผ่าตัดไซนัส ถ้าเป็นเคสซับซ้อนก็จะต้องมี resistor กับ navigator เพื่อเป็นไกด์ในการผ่าตัดเหมือนตอนที่ขับรถเลยค่ะ เราอยู่ตรงไหนมันจะขึ้นมาในภาพ CT เลยว่าเราผ่าตัดตรงไหน เพื่อลดภาวะแทรกซ้อนนะคะ แล้วก็ทำให้ผ่าตัดโดยเฉพาะเนื้องอกเนี่ยเอาออกได้เกลี้ยงขึ้นด้วย หลังผ่าตัดเนี่ยผู้ป่วยจะอยู่โรงพยาบาลประมาณ 1-2 วัน สามารถลุกเดินทำอะไรได้ปกติ อาจจะมีอาการปวดบ้าง ในปัจจุบันนะคะ ไม่ได้มีเฉพาะคนไข้ที่เป็นโรคจมูกอักเสบภูมิแพ้เท่านั้นที่เป็นโรคไซนัส เพราะว่าในสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ได้มีแค่สารก่อภูมิแพ้ แต่มีมลพิษเพิ่มขึ้นด้วยทั้ง PM 2.5 แล้วก็สารพิษอื่น ๆ ที่อยู่ในอากาศ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นภูมิแพ้เราก็หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ของเรานะคะ แล้วก็control โรคภูมิแพ้ให้ดีล้างจมูกสม่ำเสมอค่ะ ในกรณีที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ต้องเจอกับมลภาวะ ลองสังเกตนิดนึงค่ะถ้าสมมุติว่าเราต้องออกไปข้างนอก outdoor ในวันที่มลภาวะค่อนข้างสูงเนี่ยแนะนำใส่แมสที่สามารถคุม PM 2.5 ได้ หากท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคจมูกและไซนัสอักเสบเนี่ยสามารถมาขอคำปรึกษาได้ที่คลินิกโรคจมูกและไซนัสศูนย์หูคอจมูกโรงพยาบาลวิมุตนะคะ ทางเรามีทีมแพทย์เฉพาะทางที่เชี่ยวชาญด้านโรคจมูกและไซนัสมาพร้อมให้คำปรึกษาด้านนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ